สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับช่อง NARUTO CLUB นะครับ อ่าวันนี้ผมก็จะมาอธิบายอะไร นิดหน่อยนะครับ เชื่อไหมครับว่าทุกคนเราก็คงจะไม่เก่งเสมอไปหรอก ผมคนหนึ่งนะครับที่ไม่ไม่ค่อยเก่งในด้านการพากย์แต่ผมก็อยากจะทำซึ่งคลิปต่อไปผมก็จะพยายามฝึกฝนตัวเอง นะครับ ก็อย่าว่าผมมากเลย <laughs> ขอให้เป็นอะไรครับก็ติมาได้นะครับผม ผมก็จะต้องฝึกไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะเก่งผมก็ต่อไปผมก็จะต้องอ่านให้คล่องๆแล้วก็ค่อยมาให้เพื่อนๆฟังนะครับ วันนี้เราก็จะมารู้จักกับอุจิวะโอบิโตะกันนะครับ เพื่อนๆอยากรู้จักกันหรือเปล่าเออถ้าอยากรู้จักผมก็จะไป เชิญรับชมรับฟังกับอุจิวะโอบิโตะกันได้เลยนะครับนะครับซึ่งก็มีคนขอมานะครับ อืม อ่า สำหรับ การติดตามผมก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับที่มาติดตามช่องของผมผมก็มีกำลังใจทำขึ้นเยอะเลยทีเดียวแหละ <laughs> จากวันแรกๆที่โอ้โหไม่มีคนดูเลยนะครับ อ่ะมาเลยกันดีกว่านะครับ อุจิวะโอบิโตะนินจาผู้ปรารถนาโลกแห่งนิรันดร์จากเรื่องนารูโตะโอบิโตะเป็นนินจาที่ต้องเผชิญกับโชคชะตาอันโหดร้ายจนทำให้เส้นทางชีวิตของเขาต้องพลิกผันครั้งใหญ่เปลี่ยนจากเด็กหนุ่มผู้มีจิตใจอ่อนโยนมาเป็นชายหนุ่ม ผู้ทำทุกอย่างเพื่อเป้าหมายโดยไร้ความปราณี โอ้โห สุดยอดนะครับโอบิโตะนี่ โอบิโตะมีความฝันในวัยเด็กคือการได้เป็นโฮคาเงะเพื่อปกป้องหมู่บ้านและผู้คนที่เขารัก เขาเป็นเจ้าของประโยคที่ว่า ที่ว่า ที่ว่า แต้ม ในโลกของนินจาคนที่ฝ่าฝืนกฎกติกาจะถูกมองว่าเป็นสวะ แต่ทว่าคนที่ไม่เห็นความสำคัญของพ้องเพื่อน เป็นยิ่งกว่าเศษสวะเสียอีกซึ่งเป็นสิ่งที่คาคาชิ ใช้เพื่อเตือนตัวเองเสมอมา ในวัยเด็กโอบิโตะค่อนข้างจะอ่อนโยนและก็มีน้ำใจกับผู้อื่นเสมอแม้เขาจะเป็นนินจาจากตระกูลอุจิวะผู้มีเนตรวงแหวนแต่เขากลับไม่มีพรสวรรค์เหมือนสายอุจิวะทั่วไปในบางครั้งโอบิโตะจึงมักจะถูกคนอื่นดูถูกเสมอ ในเรื่องความอ่อนแอแต่เขากลับ ไม่ท้อแท้เมื่อได้กำลังใจจากลินช่วยเอาไว้ โอบิโตะเป็นลูกศิษย์ของมินาโตะโดยมีคาคาชิกับลินเป็นเพื่อนร่วมทีมแม้จะไม่ค่อยชอบกันนัก แต่เมื่อได้ฟังเรื่องของพ่อคาคาชิเขาจึงเข้าใจคาคาชิมากขึ้นในวันที่คาคาชิได้เลื่อนชั้นเป็นโจนินโอบิโตะเป็นคนเดียว ในทีมที่ไม่ได้ให้ของขวัญแก่คาคาชิเลย ตัวคาคาชิเองก็ไม่ได้คาดหวังจากเขาอยู่แล้ว แม้จะมีเนตรวงแหวนแต่โอบิโตะกลับไม่สามารถเบิกเนตรได้กระทั่งในช่วงสงครามโลกนินจา ที่มีมินาโตะได้รับมอบหมายให้ไปถล่มสะพาน โอบิโตะเลือกที่จะ ละทิ้งภารกิจเพื่อช่วยเหลือรินส่วนคาคาชิ เลือกทำภารกิจต่อไปซึ่งทำให้โอบิโตะโกรธมาก แต่ช่วงเวลาคับขันคาคาชิก็กลับมาช่วยเหลือจนตาซ้ายบาดเจ็บ แน่นอน ตอนนี้เขากำลังวิ่งหนีพวกพวกโจรสลัดอยู่นะครับแห่เราเล่น <laughs> นี่เราก็กลับมาอยู่กับช่วงประสบการณ์ขนตูดลุกสู้ แห่ เปล่า ตอนนี้เขากำลังวิ่งหนีกับพวกผีนะครับช่วงนี้เราก็จะมาคืนล่าท้า บ้าบอ มาดีกว่านะครับ ความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะปกป้องเพื่อนทำให้โอบิโตะเบิกเนตรวงแหวนได้และช่วยเหลือ ช่วยเหลือลินสำเร็จ ทว่าช่วงที่กำลังหนีออกจากถ้ำโอบิโตะ เข้าปกป้องคาคาชิร่างกายซีกขวาถูกหินทับจนเละ โอบิโตะรู้ดีว่าเองตัวเองคงไม่รอดแล้วเขาจึงมอบเนตรวงแหวน ข้างซ้ายให้กับคาคาชิเป็นของขวัญชิ้นแรกและชิ้นสุดท้ายของคาคาชิเลยก็ว่าได้ ช่างน่าสงสารที่สุด โอบิโตะผู้น่าสงสาร <laughs> โอบิโตะในสภาพปางตายรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ด้วยการช่วยเหลือของมาดาระ เขาพักฟื้นจนอาการเริ่มดีขึ้นแต่กลับต้องพบกับความจริงอันโหดร้ายเมื่อได้ข่าวเพื่อนรักตกอยู่ในอันตรายทว่าภาพที่เขาได้เห็นนั้น เบื้องหน้าคือคาคาชิใช้พันปักษาทะลวงเข้าไปที่ร่างกายของลิน ซึ่งทำให้เขาโกรธมาก เลยนะครับท่านเฮ้ย ซึ่งวันนี้ก็อาจจะภาคกวนต้องเป็น <laughs> โอบิโตะเบิกเนตรกระจกเงาหมื่นบุปผาจัดการศัตรูจนหมดสิ้นเขาตั้งเป้าหมายในการเปลี่ยนโชคชะตาของโลกนี้โดยสร้างโลกแห่งความฝันที่มีลิน โอบิโตะเรียนรู้วิชาลับจากมาดาระพร้อมกับปลูกพรสวรรค์ในตัวขึ้นมาโดยซ่อนใบหน้าที่แท้จริงไว้เบื้องหลังหน้ากากและทำภารกิจภายใต้ชื่อของโทบิ ผู้นำอาชญากรแห่งโลกนินจา เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆจบกันแล้วนะครับก็อย่าลืม subscribe กันบ้างนะครับ ถ้ามีข้อบกพร่องอะไรก็สามารถติดมาได้นะครับผม ด่ามาก็ได้ครับผมก็ยอมรับอยู่แล้วครับผมก็เป็นคนที่อารมณ์ดีนะครับเวลา เพื่อนๆคอมเมนต์ที่เสียหายผมก็จะยิ้มตอบรับไปเสมอครับ <laughs> บ้ามันบ้าครับผมเนี่ย เออนะทำอย่างนี้ก็ มันมีความสุขครับไม่เป็นอะไรหรอก แล้วตามให้ผมก็ จะนำไปแก้ไขเองผมมาเป็นพวกประเภทอารมณ์ดีอยู่แล้วนะครับ ตัวจริงอ่ะคนตลกนะครับแต่เวลามันเล่าแบบนี้มันก็ไม่ค่อยตลกครับมันคิดไม่ออกอ่ะ ทำไงได้นะ อ่า เป็นยังไงกันบ้างครับ วิดีโอเราจบแล้วนะ ถ้าชอบให้กดไลค์ ถ้าแคร์ให้กดแชร์ แต่ถ้ายังรักวิดีโอเราให้กด Subscribe นะครับ ถ้ามีข้อบกพร่องเกี่ยวกับอะไรสามารถคอมเมนต์มาให้เราได้นะครับผม ไปก่อนนะ